ข้อยฮักเจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิริรัตน์เพชรภูเขียวจ้า ชื่อเล่นชื่อมิกิจ้า รับบทเป็นมิกิค่ะ ร้ายๆค่ะ นินทาคนอื่น
ให้นินทาพี่ในทีมงานสักหนึ่งคน
ทำไมพี่ต้อมอ้วนแท้วะ บ่มีหม่องใดเป็นตาเบิ่งเด้ อ้วนก็อ้วน โตก็ต้อยหน่อยนึง อวดเก่งนำ
อันนี้แค่คิดเนาะ
ค่ะ แค่คิด คันแขวน้ำหมอกค่ะ เพราะว่าน้ำหมอกเป็นโตปั่นในเรื่อง
เขาคือรู้ว่าเขาปัน
เพราะว่าเห็นเขาแสดงก็เลยรู้สึกว่าแบบเขามักเลยจั่งซี้แหม คันเป็นชีวิตแท้ก็คงมีคนซังหลาย
ตบได้ตบบ่
ตบเลยค่ะ
ตบผู้ใด
ตบน้ำหมอก
อ่า
หลงพี่เต้ยค่ะ ดูเป็นตลกดี เฮ็ดให้คนอื่นบ่อึดอัด ก็เป็นคนแบบว่าเงียบๆอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าคันผู้ใดชวนเว้าก็เว้าจ้ะ แต่ว่าคันบ่ชวนเว้าก็เงียบๆอยู่ซั้นล่ะจ้ะ <laughs>
จริงๆก็เป็นคน friendly อยู่แม่นบ่
เป็น friendly จ้ะ
มีความสุขในในกองเนาะ
ก็มีความสุขค่ะ ก็เบิดทุกคนเลยจ้ะ เพราะว่าก็นิสัยดีเบิดทุกคนเลย น่าจะเป็นพลอยค่ะ พลอยมีความในเป็นตัวนักแสดงสูงซี้นะ number one ใช้เงินบ่เบิดจ้ะ <laughs> เพราะว่ามักใช้เงิน <laughs> ฝากอันซีรีส์มัธยมบ้านเฮานำเด้อจ้า เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นจ้า มีความตั้งใจในให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จสูงมากเลยจ้า
เอาฝากเคียงหมูนำนะ
ฝากเขียงหมูบ้านอาสามารถนำเด้อจ้า <laughs> เขียงหมูขายอยู่นั่นละจ้า <laughs>
ข้อยฮักเจ้าเด้อ
ปกติก็เป็นคนที่ไม่ค่อย
น่ะเอาขออีกรอบพี่ต้อมไม่ถามนะน้องก็เลยไปไทยด้วยนะ
โอ๊ ยตอบมาทำไมไม่ถามเป็นอันนี้ล่ะ
<laughs> ต้องถามอีสานน้องพี่ได้ตอบอีสานครับ
<laughs>